สวัสดีครับวันนี้เราพาเด็กๆมาสวนสัตว์นะครับผม
พี่
เปิดเข้าชมฟรีนะครับที่นี่นะครับ ไปดูกันเลย
พี่ตูนอยู่ในนี้แล้ว
นี่ ครับผมอันนี้ห่านนะฮะห่าน เราไปดูครับนี่น่าจะเป็น นกยุง
เฮ้ย <laughs> นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศครับ ไม่ใช่นกยุงนะ
อือ
นี่น่าจะเป็น ลาใช่ปะ
ม้า ตัวอะไรอะ
ลาลาใช่ไหมครับ น่าจะลานะ
ลาหรือม้าแคะ
ไม่รู้ครับไม่มาแคะก็ลานะครับผม เรามาดูครับหมูป่าครับผม
หมูแคะ
หมูแพะหมูป่า ดูครับ
หมูแคะ
นี่ฮะ
แพะอันนี้แพะ
นี่ครับอันนี้แพะนะฮะไม่ได้เป็นแพะนะครับผม
แพะ แกะ แพะกับแกะ
ไป
พ่อแพะกับแกะอยู่รั้วเดียวกัน
เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูดูเพื่อนพ่อนะครับผมนี่ดูเพื่อนพ่อครับ นี่ครับ
ควายเผือก
นี่เพื่อนพ่อครับผม
ควายเผือก
ควายเผือก
กินแครอทเหรอ
ไปกินแครอทครับผม มาดูต่อครับเดี๋ยวพาไปดูต่อครับผม นี่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมมาชมฟรีนะครับเข้าเข้าฟรีนะครับแต่ว่าต้องเสีย อาหารให้สัตว์หน่อยนะครับผม อันนี้ครับ น้องกระต่ายอยู่ไหนก็ไม่รู้ นะครับโอ้โหของกินน้องเยอะแล้ว
นู่นไงน้องกระต่าย
มา
ตัวอะไร
เออ
แพะ
แกะ
แกะ แพะ
โอ
แพะแกะครับครับ
้
ตัวนี้นะครับดูดู
เออ
ดูอันนี้นะครับ
ไม่กิน
ไม่กินครับอิ่มครับผมที่นี่คนมาเยอะเลยมาชมกันได้นะใกล้ๆนะมากมาครับผม
โอ้กินตัวนี้กิน อยากให้มากอ่ะ ขอ ขอให้มั่ง
ผม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลย
ตรงนั้นบอกว่า ห้ามโดน
นี่ครับ มาดูไก่บ้านครับไก่บ้าน
พ่อห้ามเข้าไป
นี่ไก่บ้านครับ นี่ครับ มาครับนี่ครับมา นี่ครับ นี่มาครับผมพม่าพม่านะครับไม่ใช่เขมรนะพม่า นี่พม่า มาดูต่อ ลูกเป็ดครับ เป็ดยังสวยงามมาก
ลูกเจี๊ยบ
เป็ดครับ
ลูกเจี๊ยบ
เชื่องเชื่องนะครับผม นี่ครับม้าแคะ
ลา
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 โอ้โห
ลาแคะ
นี่ครับเสือลายครับ เสือดาวเสือดาว
ไม่ใช่เสือแมวอะไรสักอย่างไม่มีป้ายบอก
แมวแมวอะไร อันนี้ไม่มีป้ายนะ แมวหรือเสือ
หลับ
ที่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ
หนูเสืออยู่นะ
สัตว์สัตว์เยอะมาก
เสือนอน
แล้วเสือนอนกินครับ
อุ้ยสวย อันนี้อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ my god น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจัง
ตัวชีต้า นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูมะลิงกิงกอง
ไม่กินก่อน
เอาไปดู
ลิง
นี่ครับ บางกะมานะครับสวนสัตว์บางกะมานะครับสัตว์เยอะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะครับผม มาดูครับมะลิงกิงกองครับ
กินกล่องอะไรที่ลิง
นี่ฮะนี่ครับ มะลิงกิงกองครับผมลิงครับ นี่
เอาอาหาร
น้องลิงเลย ไปเที่ยวกันได้นะครับสวนสัตว์ บางกะมานะครับผมที่นี่สัตว์เยอะมาก
นี่พี่นายมาตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว ยิ้มหน่อย ตกใจ
ดู ไม่ชอบลูก